สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับการอัปเดต รูปร่างหน้าตาของไม้ลูกผสมระหว่าง Squamiferum และ Florida Ghost ผลออกมาจะมีพัฒนาการเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ สำหรับเรื่องราวการผสมเกสรของเจ้าก้ามกุ้งขนและ Florida Ghost ผมก็พยายามอัปเดตมานานหลายปีนะครับถ้าทุกคนติดตามก็จะ เห็นอยู่เป็นระยะระยะ อันนี้เป็นตัวก้ามกุ้งขนนะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือมีขนที่ก้านใบ แล้วก็มีสีสันออกแดงๆชมพูชมพูนะครับ ตลอดตัวก้านใบ และจากประสบการณ์ของการผสมพันธุ์มา พบว่าก้ามกุ้งขนนั้นมีอัตราการติดเมล็ดง่ายกว่าตัวอื่น หากใครมีก้ามกุ้งขนอยู่ที่บ้านนะครับแนะนำให้ตั้งเจ้าก้ามกุ้งขนเป็นแม่พันธุ์ ก็จะมีโอกาสติดเมล็ดง่ายกว่าตัวอื่นนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยค่อนข้างมีฝนตกชุกนะครับการผสมเกสรอาจจะยากสักนิดหนึ่ง ก็ขอให้พยายามกันต่อไปนะครับรอให้ฝนทิ้งช่วงสักหน่อย มายนโฉมพ่อพันธุ์กันบ้างครับสำหรับ Florida Ghost ตัวก้านจะมีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็นตุ่มๆดูคล้ายกับก้ามกุ้ง ขอย้ำนะครับว่าเป็นคนละตัวกับเจ้า Florida Beauty โดยเจ้า Florida Beauty จะมีอาการด่างที่คงทนถาวรถ้าใบไหนด่างก็จะด่างอยู่อย่างนั้นนะครับส่วนเจ้า Florida Ghost อาการด่างจะหายไปเมื่อใบแก่ขึ้น ตัวก้านก็ลักษณะคล้ายกัน มาถึงเจ้าลูกผสมนะครับ ระหว่างเจ้า Florida Ghost และ Squamiferum นี่ลักษณะใบที่ ผมได้ เลี้ยงมาจนมีฟอร์มที่ชัดเจน ลองชมลักษณะก้านว่า ปรากฏขนให้เห็นอย่างชัดเจนครับ ในช่วงที่เขาเริ่มเจริญเติบโตจนเห็นฟอร์ม อันนี้ก็เป็นฟอร์มแรกที่เราเห็นว่าเขาได้มีส่วนโค้งส่วนเว้ามี lobe มีไซนัสปรากฏให้เห็นชัดเจน ฟอร์มค่อนข้างแตกต่างจากช่วงแรกๆที่เขาพัฒนาใบขึ้นมานะครับ อันนี้เราต้องค่อยๆ ไล่ดูฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่คนละต้นกัน ลักษณะใบยังไม่มีไซนัสมี lobe เป็นส่วนโค้งส่วนเว้าครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำใจว่าไม้จากเมล็ดนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ตัวใดที่เข้าฟอร์มสวย มีรูปร่างลักษณะที่ดีงามแตกต่างจากแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เราก็คัดเอาไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปโดยการตัดชำหากลูกไม้ตัวใดมีลักษณะไม่ค่อยแตกต่างจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากนักเราก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับอย่าไปปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเพราะว่าเราเลี้ยงดูมันตั้งแต่อ้อนแต่ออก ฉะนั้นเราก็เลี้ยงเขาดูต่อไปอย่าไปทิ้งขว้างต้นไม้นะครับยังไงต้นไม้ก็ สร้างความชุ่มชื่นหัวใจให้กับเรา ผู้พัฒนาสายพันธุ์ก็ถือว่า อดทนรอ ใครโชคดีก็จะผสมติด ใครโชคดีมากขึ้นก็จะได้ตัวด่าง ฉะนั้นก็ ถือเป็นคุณค่าที่นักพัฒนาสายพันธุ์ ได้รับการยกย่อง จากผู้เลี้ยงไม้ทั่วไปนะครับ เขามีความอดทนเป็นอย่างมาก ต้องขอคารวะทุกท่านนะครับ ที่ เริ่มพัฒนาสายพันธุ์และผสมเกสร Philodendron ในเมืองไทยก็เห็นหลายสวนนะครับ โชว์ภาพเมล็ดติดผลมากมายเลยครับ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ๆ อันนี้เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นอีกกระถางนะครับ ที่เริ่ม มีฟอร์ม ผมก็เลี้ยงมาจากต้นเล็ก ๆ เลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเลี้ยงมาจากฟอร์มไหน เพื่อให้ได้ฟอร์มแบบนี้ สำหรับวิธีการเคล็ดลับการแยกลูกไม้ออกจากถ้วยเพาะนั้นก็มีกลเม็ดเคล็ดลับอีกด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะแยกออกมาได้ 100% นะครับ เราต้องค่อยๆทยอย อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆ รุ่นบุกเบิก นี่ลักษณะเริ่มเห็นนะครับว่ามีความแหลม ทีนี้เราลองมาชมเจ้า Florida Ghost ที่ผมนำมาชมมาเปรียบเทียบให้ดูกันข้างๆ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นเล็กนะครับ เกิดจากการตัดชำจะเห็นว่า มีความด่าง อยู่บนใบนะครับ ใบใหม่ๆก็จะมีลักษณะสีออกแบบนี้นะครับ จึงเรียกว่าเป็น Florida Ghost ก็หลอกลวงเราว่าด่างนะครับ แต่ความจริงแล้วพอแก่ไปมันก็จะให้สีเข้มมากขึ้น นี่ตัวก้าน ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันชัดเจนครับ ระหว่างเจ้า Squamiferum ก้านก็จะเป็นตะปุ่มตะปำเป็นตุ่มๆ ปรากฏอยู่ที่ตัวก้านใบ อันนี้นะครับกลับคืนสู่ความเขียว มาสู่เจ้า Florida Beauty กันบ้างครับ ถ้าใบไหนด่างมันก็จะด่างคงทนถาวรนะครับ ดูตัวก้านใบก็จะเป็นตุ่มๆเหมือนกันครับ ไม่แตกต่างกัน มันจะหลอกเราว่าด่าง เฉพาะเจ้า Florida Ghost เท่านั้นครับ บางครั้งเจ้า Florida Beauty เวลาเขาคลายใบใหม่ๆอาจจะไม่มีปรากฏว่าเขาด่างนะครับ ต้องรอสักระยะหนึ่ง จะเห็นรอยด่างที่ชัดเจน เทียบกันนะครับ ระหว่างตัวใหม่และตัวเก่า ดูทรงใบแน่ค่อนข้างแหลมเฟี้ยวทีเดียวครับ มาชมถ้วยเพาะเมล็ด Philodendron ที่ผมเริ่มทำตั้งแต่ปีก่อนๆหน้านี้นะครับ บางต้นก็ยังไม่ถูกนำออกมาเนื่องจาก ผมยังไม่มีเวลา แยกก็เลยให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นการทดลองดูว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน เวลาเราปิดฝาเขาไว้เนี่ยนะครับ ต้อง แง้มๆออกมาในช่วงนี้ได้นะครับ แล้วก็เจาะรูไว้ที่ก้นเพื่อระบายน้ำค่อยๆให้เขาปรับสภาพ ผมก็จะปิดฝาให้ไม่สนิท หลังจากนั้นผมก็พบว่าใบน้อยๆของเจ้า Philodendron ในถ้วย มันพยายามดันฝาของเจ้าถ้วยเพาะเนี่ยนะครับ ให้ค่อยๆนูนสูงขึ้น เป็นการร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกัน คงจะบอกเราว่าเฮ้ยปล่อยฉันออกไปได้แล้วนะครับฉันพร้อมจะสู่ภายนอกแต่ผมก็จะค่อยๆพยายามสังเกตได้ว่า บางใบก็จะมีอาการสีแปลกๆนะครับ แต่ก็อย่าไปพึ่ง ฟันธงนะครับว่ามีอาการด่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแยกออกมาด้วยความระมัดระวัง ตัวที่เห็นว่าด่างก็ต้องประคบประงมมากเป็นพิเศษ นี่ก็อยู่ร่วมกับ หน้าวัวใบ นี่ตัวที่เพิ่งแยกมาเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ค่อยๆอยู่บนหินภูเขาไฟบ้างอยู่บนเพอร์ไลท์บ้างนะครับ ช่วงนี้ผมพบว่าการใส่หินภูเขาไฟค่อนข้างได้ผลดีนะครับ อย่าไปใส่สแฟกนัมมอสเยอะเพราะจะทำให้ใบเน่า ช่วงที่เขาย้ายออกมาใหม่ๆ ก็ไม่ควรใช้สแฟกนัมมอสเยอะๆครับ ใช้ หินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์เยอะๆหน่อย นี่มาลองถ่ายให้เห็นนะครับว่า ใบเขามีความแตกต่างกันนะครับ บางใบก็คล้ายกับต้นแม่บางใบก็คล้ายกับต้นพ่อ ก็ไป ศึกษาดูกันต่อไปนะครับหากใครชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้างก็ฝากกดถูกใจให้สักนิดนะครับสวัสดีครับ